อยากสนุกตื่นเต้นเร้าใจ ครบจบทุกความมันในที่เดียว สามารถแอดไลน์ได้ที่ แอท ที ไอ จี สองสี่ อย่าลืม แอท ที ไอ จี สองสี่
พรีวิวฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษ อาร์เซนอลพบกับท็อตแนมฮอตสเปอร์ วันเสาร์ที่ หนึ่ง ตุลาคมนี้ ณ สนามเอมิเรตส์สเตเดียม ถ่ายทอดสดทาง ทู พรีเมียร์ฟุตบอล เอช ดี หนึ่ง และ ทู พรีเมียร์ฟุตบอล เอช ดี สอง เวลา สิบแปดนาฬิกาตามเวลาในประเทศไทย ผลงาน ห้า นัดหลังที่ทั้งคู่พบกัน อาร์เซนอลชนะ สอง เสมอ ศูนย์ สเปอร์ชนะ สาม ความพร้อมก่อนเกมของอาร์เซนอล เจ้าบ้านจะยังไม่สามารถใช้งานเอมิลซิเมโร โมฮัมเหม็ดเอลเนนี่ และอเล็กซานเดอร์ซินเซนโกได้ในเกมนัดนี้ค่อนข้างแน่นอนแล้ว เนื่องจากยังมีปัญหาการบาดเจ็บอยู่ทั้งหมด ส่วนรายของโทมัสปาเต เชคเดริซัวเรส และเคเรนเทนี่ ยังคงต้องลุ้นผ่านความฟิตก่อนเกมจะเริ่มอีกครั้ง ความพร้อมก่อนเกมของสเปอร์ ฟากไก่เดือยทองจะมีเพียงลูคัสมูล่ารายเดียวที่จะลงสนามช่วยทีมไม่ได้ในสุดสัปดาห์นี้ แต่ก็อาจจะต้องลุ้นอาการของอูโกโยริสที่เจ็บต้นขา และเบนเดวิสที่เจ็บเข่า ว่าจะกลับมาฟิตทันลงช่วยทีม ในศึกแห่งศักดิ์ศรีวันเสาร์นี้ได้หรือไม่ คาดการณ์ความเป็นไปและผลการแข่งขัน นอกจากเกมนี้จะเป็นศึกชิงจ่าฝูงแล้ว ก็อย่างที่ทุกคนทราบกันดี ว่าสองสโมสรนี้ไม่ชอบขี้หน้ากันมาตั้งแต่ชาติปางก่อน ซึ่งตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาก็พิสูจน์แล้วว่าเกมสองเกมนี้เดือดแน่นอนทั้งในและนอกสนาม แถมจะเป็นการพบกันในช่วงเวลาที่ทั้งคู่กำลังทำผลงานติดลมบน นั่นทำให้ดีกรีของเกมคู่นี้ปะทุดูเดือดชนิดที่แฟนบอลจะพลาดไม่ได้ด้วยประการทั้งปวง ส่วนรูปเกมจะเป็นเจ้าบ้านที่เป็นฝ่ายเปิดเกมบุกเข้าใส่ตามฟอร์ม ส่วนทีมเยือนที่มีแนวรับที่แข็งแกร่ง ยังคงคุมโซนรอโอกาสในการโต้กลับ หากสังเกตดีๆจะเห็นได้ว่าสเปอร์จะเป็นทีมที่เครื่องร้อนช้า ครึ่งแรกทำท่าจะเหมือนจะเสียเปรียบ แต่ครึ่งหลังพวกเขาก็ดุดันขึ้นมาหลายเท่า แน่นอนว่าผลการแข่งขันนั้นยากที่จะคาดเดา แต่ตลอดหลายนัดที่ผ่านมา ก็มักจะมีประตูเกิดขึ้นค่อนข้างเยอะ โดยมีโอกาสสูงที่จะจบลงด้วยการแบ่งแต้มกันไปในเกมที่สุดสัปดาห์ที่จะถึงนี้ ผลที่คาด อาร์เซนอลจะเสมอกับท็อตแนมฮอตสเปอร์ไป สองประตูต่อสอง อาร์เซนอลกลายเป็นหนึ่งในสโมสรพรีเมียร์ลีกที่เปิดศึกแย่งชิงตัวอเล็กซ์บาเอนาปีกดาวรุ่งเนื้อหอมของบียาร์เรอัล เดอะซันสื่ออังกฤษรายงานว่าบาเอนาได้รับความสนใจจากหลายสโมสรในพรีเมียร์ลีก และทีมล่าสุดคืออาร์เซนอลที่กำลังมองหาแนวรุกรายใหม่เข้ามาเสริมประสิทธิภาพ ก่อนหน้านี้อาร์เซนอลปรารถนาที่จะคว้าตัวมิคาโลบูริก ปีกทีมชาติยูเครนของชัคตาร์โดเนตแต่ถูกเรียกค่าตัวสูงเกินไป ทำให้เดอะกันเนอร์ต้องล้มเลิกแผนอย่างเป็นทางการเมื่อช่วงวันเสาร์ที่ผ่านมา และตอนนี้กำลังเล็งหาเป้าหมายใหม่ หนึ่งในนั้นก็คือบาเอนา รายงานข่าวระบุ มิเกล อาร์เตต้าเฮดโค้ชของอาร์เซนอลจับตาบาเอน่ามาพักใหญ่แล้ว จนกระทั่งฤดูกาลนี้ ปีกวัย ยี่สิบเอ็ด ฟอร์มสดมากๆ ยิงไปแล้ว หก ประตูจาก สิบ นัดรวมทุกรายการ กลายเป็นผู้นำดาวซัลโวของสโมสร หลังจากซีซั่นก่อนปล่อยให้นักเตะเปาะบ่มฝีเท้ากับคิโรนาในเซกุนดาดิวิชั่นหรือลีกรอง พอล โรบินสัน อดีตผู้รักษาประตูมือหนึ่งทีมชาติอังกฤษออกมาเปิดเผยสาเหตุสำคัญ ที่ทำให้อารอน แรมเดล ในด่านของอาร์เซนอลและจ่าฝูงในศึกพรีเมียร์ลีกไม่สามารถแย่งตำแหน่งในทีมชาติจากจอร์แดนพิกฟอร์ดได้สักที มือกาวไอ้ปืนใหญ่ทำหน้าที่ลงเฝ้าเสาให้กับทีมเป็นฤดูกาลที่ ห้า หลังจากที่ย้ายมาจากเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดด้วยค่าตัวประมาณ ยี่สิบห้า ล้านปอนด์เมื่อซัมเมอร์ที่ผ่านมา และโชว์ฟอร์มได้อย่างยอดเยี่ยม จนพาทีมรั้งตำแหน่งจ่าฝูงอยู่ในขณะนี้ ตรงกันข้ามกับพิกฟอร์ดที่ลุ้นหนีตกชั้นได้อย่างหวุดหวิดกับเอเวอร์ตันเมื่อฤดูกาลที่แล้ว ขณะที่ในฤดูกาลนี้ผลงานโดยรวมของทีมก็ยังไม่แน่นอน แต่เจ้าตัวก็โชว์ฟอร์มเซฟช่วยทีมไว้ได้หลายครั้ง และยังคงได้รับการไว้วางใจจากแกเรธ เซาเกตให้ยืนเฝ้าเสาเป็นมือหนึ่งทีมชาติอังกฤษมาอย่างต่อเนื่อง โรบินสันออกมาพูดถึงเรื่องนี้ โดยชี้สาเหตุที่ทำให้แรมเดลรวมถึงดีนเฮนเดอร์สันท้องในด่านสำรองของสิงโตเงินคราม ไม่สามารถแย่งตำแหน่งมือหนึ่งมาจากนายทวารเดอะท็อฟฟี่ได้ อารอนแรมเดลและดีนเฮนเดอร์สันนั้นยังเล่นบอลด้วยเท้าไม่ดีเท่ากับจอร์แดนพิกฟอร์ด ซึ่งนั่นคือสองสิ่งที่สองคนนี้จะต้องทำงานหนักขึ้น และพวกเขาจะต้องฝึกฝนอยู่บ่อยๆ เพื่อให้พัฒนาขึ้น อดีตมือกาวลีดยูไนเต็ดเผย